อ่าสวัสดีค่ะ คุณครูชื่อณัฐกานต์ บุญสุภานะคะ คุณครูสอนในรายวิชาเคมี ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของแก๊สและก็สมบัติของแก๊สนะคะ อ่ะโอเค คุณครูแบ่งหัวข้อของเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ และก็จำนวนโมลของแก๊สนะคะ หัวข้อที่สองจะเป็นเรื่องของแก๊สอุดมคติ และความดันย่อย หัวข้อที่สามจะเป็นเรื่องของทฤษฎีจลน์และการแพร่ของแก๊ส และหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับแก๊ส และก็สมบัติของแก๊สค่ะ โอเค เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ ในหัวข้อแรกที่คุณครูจะสอนหรือว่า part แรกที่คุณครูจะสอนพวกเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ และก็จำนวนโมลของแก๊สนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูอยากจะให้พวกเราทำความเข้าใจก่อนว่าปริมาตรตัวแปรที่คุณครูใช้มีอะไรบ้างนะคะอ่ะเป็นตัวแปรอะไรและมีหน่วยอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เรามาดู โอเคนะคะ สัญญาณมันอาจจะช้าไปหน่อยนะคะ ปริมาตรนะคะ หรือคำว่า volume นะคะ ซึ่งแปลว่าปริมาตรสัญลักษณ์ที่คุณครูใช้จะใช้เป็นตัว V นะคะ V ใหญ่นะคะ หน่วยที่ใช้สำหรับปริมาตรนะคะ ที่เราเคยเรียนมาแล้วมีอะไรบ้าง ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะอ่าลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซี เอ็ม ยกกำลังสามหรือมิลลิลิตรได้ไหมลูก มิลลิลิตรก็ได้นะคะ หรือหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรได้ไหม ลูกบาศก์เดซิเมตรก็คือจะเป็น ดี เอ็ม ยกกำลังสามนะคะ และที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะ อีกหน่วยหนึ่งก็คือลิตรนะคะ ในหน่วยลิตรนะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ นอกจากปริมาตรแล้วก็ยังมีความดันนะคะ ที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าความดันในเรื่องนี้ในเรื่องของแก๊สนี้นะคะ คุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นอะไรนะคะ โดยคุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P ใหญ่นะคะ มาจากคำว่า pressure นะคะ ความดันมีหน่วยเป็นอะไรบ้างนะคะ เอ่อที่เราเคยเห็นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน่วยของมิลลิเมตรประหลอดนะคะ อ่า มีหน่วยอะไรอีก เอ ที เอ็ม นะคะ หรือภาษาไทยเราใช้คำว่า บรรยากาศนะคะ โอเคไหม มันมาจากคำว่า atmosphere นะคะ และก็ที่เราเคยเห็นอีกคือหน่วย ท นะคะ T O O อ่ะ T O R R นะคะ โอเค ต่อจากนั้นนะคะ อีกตัวแปรสำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิที่ใช้นะคะ จะเป็น ตัว T ค่ะ ตัวแปรตัว T T ใหญ่นะคะ มาจากคำว่า temperature นะคะ ตัว T ใหญ่ หน่วยที่เราเห็นคุ้นเคยผ่านหูผ่านตามานะคะ ก็จะเป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะคะ โอเคไหมอืม และมีหน่วยอะไรอีก ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ หน่วยเคลวิน โอเคนะคะ เก่งมากเลยนะคะ และหน่วยอะไรอีก ฟาเรนไฮต์นะคะ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ โอเค สามตัวแปรหลักๆ เด็กๆจำให้ได้นะคะว่าปริมาตรคุณครูใช้ตัวแปรไหน ความดันคุณครูใช้ตัวแปรไหน แล้วก็อุณหภูมิคุณครูใช้ตัวแปรไหน โอเคนะคะ และ ตัวสุดท้ายจำนวนโมลนะคะจำนวนโมลนี้คุณครูใช้สัญลักษณ์เป็นตัว n เล็กนะคะ n เล็กหน่วยที่ใช้ก็จะเป็นหน่วยโมลนะคะ หน่วยโมลค่ะ โอเค ต่อไปเลย เราจะมาเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและความดันก่อนนะคะ เป็นเรื่องแรกนะคะ โดยคนที่ศึกษาระหว่างศึกษาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและก็ความดันนี้นะคะ ก็คือคุณบอยนะคะ บอยเขาทำการทดลองศึกษาเกี่ยวกับปริมาตรและก็ความดันนะคะ โดยเขาได้ผลการทดลองดังตารางด้านซ้ายมือซ้ายมือของคุณครูนะคะ โดยได้กราฟออกมาในสองเออยังไม่ได้กราฟสิ ได้ตารางออกมาสองคอลัมน์นะคะ คอลัมน์แรกจะเป็นเรื่องของความดันนะคะ โดยหน่วยที่คุณครูใช้ หน่วยของ คุณครูใช้ในนี้ก็คือจะเป็นหน่วยของมิลลิเมตรประหลอดนะคะ ส่วนปริมาตรที่ใช้นะคะก็จะเป็นหน่วยของมิลลิลิตรนะคะอ่าจากข้อมูลที่บอยเขาทำการทดลองนะคะ แล้วเขานำมาพอตกราฟหรือว่านำมาสร้างกราฟนะคะ โดยกราฟที่ได้นะคะ แกน y จะให้เป็นปริมาตรนะคะ ปริมาตรก็คือตัวนี้นะคะ v หน่วยวงเล็บตรงนี้นะคะ ก็คือหน่วยของปริมาตร หน่วยที่ใช้ก็จะเป็นหน่วยของมิลลิลิตรนะคะ ตัวย่อก็คือ เอ็ม แอล นะคะ ส่วนในแกน y อ่ะแกน y ก็คือปริมาตร แกน x นะคะก็คือความดัน ความดันที่คุณครูใช้นะคะจะเป็นหน่วยของมิลลิเมตรประหลอดนะคะ จากข้อมูลถ้าคุณครูให้หนูลองนำความข้อมูลในตารางมาพอตกราฟ หนูจะทำได้ไหมเอ่ยนะคะ อย่างแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูพาหนูทำก่อน ถ้าความดัน เจ็ดร้อยแปดสิบ ถ้าความดันให้ดูแกน x นะคะ ความดัน เจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ อยู่ตรงไหนอ่ะคุณครูสมมุติให้ก่อนอยู่ประมาณเส้นสีแดงนี้นะคะ ปริมาตรที่เจ็ดความดัน เจ็ดร้อยแปดสิบ ปริมาตรอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะอ่ะนักเรียนก็จุดไว้นะคะ จากนั้นเรามาดูความดันถัดไปนะคะ ก็คือความดัน หนึ่งพันสามสิบแปด หนึ่งพันสามสิบแปด อยู่ตรงไหน อันนี้คุณครูประมาณว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าปริมาตรมันเท่าไหร่นะคะ ก็คือ สิบห้า แล้วก็มาดูลากขึ้นไปเลยนะคะ สิบห้า มันอยู่ตรงนี้ มันตัดกันตรงนี้ เราก็จะได้จุด ต่อไปนะคะ ความดัน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็อ่าอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะคะ อันนี้คือคร่าวๆก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนอยากให้มันถูกต้องแม่นยำมากที่สุดนะคะ นักเรียนสามารถนำไปพลอตในกระดาษกราฟได้นะคะ แต่คุณครูขอเสนอวิธีการว่าถ้ามีข้อมูลมาแบบนี้นักเรียนจะทำยังไง โอเคเนาะ เจ็ด หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ สีแดงนี้นะคะ ปริมาตรก็คือประมาณ สิบ โอเค คุณครูให้เป็นประมาณนี้ จากข้อมูล สาม จุดนี้ ถ้าคุณครูลากเส้น ลากเส้นกราฟนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า เมื่อความดันมันเพิ่มขึ้น เมื่อความดันมันเพิ่มขึ้น สิ่งที่มันลดลงคืออะไรลูก แกน y นี่คือมันลดลงนะคะ ก็คือปริมาตรลดลง ดังนั้นจากการทดลองที่บอยเขาทำมานะคะ เขาก็เลยสรุปเป็นกฎของเขาก็คือ ในสภาวะที่อุณหภูมิและมวลของแก๊สคงที่ อุณหภูมินะคะ แล้วก็มวลของแก๊สคงที่ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือปริมาตร มันจะแปรผกผัน คำว่าแปรผกผันในที่นี้คือสวนทางกันนะลูก อ่ะ แปรผกผันกับอะไร แปรผกผันกับความดัน ปริมาตร คุณครูบอกไว้แล้ว สัญลักษณ์ที่ใช้คือตัว V นะคะ ตัว V V ค่ะลูก ส่วนความดันก็คือตัว P โอเคนะคะ โอเค สไลด์นี้ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู ถ้าคุณครูมีเข็มเข็มกระบอกฉีดยานะคะถ้าคุณครูมีกระบอกฉีดยาแล้วคุณครู กดก้านกระบอกฉีดยาให้ดันขึ้นไปสูงๆเลยดันขึ้นมาสูงๆประมาณนี้เลยนะคะตรงตำแหน่งนี้แล้วสิ่งที่ได้ก็คือถ้าความดันที่กระทำต่อแก๊สในภาชนะ ในภาชนะตรงไหนก็คือตรงบริเวณนี้นะคะถ้าความดันความดันตรงไหนก็คือจากการที่คุณครูกดก้านกระบอกฉีดยาเข้าไปถ้าคุณครูกดเข้าไปมากนั่นแสดงว่ามันมีแรงหรือว่าความดันที่กระทำต่อแก๊สตรงบริเวณนี้มาก ปริมาตรของแก๊สจะเป็นยังไงลูกก็จะน้อยนะคะปริมาตรของแก๊สก็จะน้อย แต่ถ้าสมมติว่าคุณครูดึงก้านเจ้ากระบอกฉีดยานี้ออกมา นักเรียนสังเกตนะคะก้านกระบอกฉีดยาที่คุณครูดึงออกมาปริมาตรตรงนี้มันจะมากกว่าปริมาตรตรงส่วนนี้ใช่ไหมลูก อ่ะโอเค มันจะมากกว่าปริมาตรตรงส่วนนี้ หรือพูดง่ายๆเราก็จะกล่าวได้ว่าถ้าความดันที่กระทำต่อแก๊สในภาชนะน้อยก็คือคุณครูดันก้านกระบอกฉีดยา ดันก้านกระบอกฉีดยาเข้าไปน้อยเนี่ย ปริมาตรของแก๊สตรงส่วนนี้ก็คือมันจะมีปริมาตรมาก โอเคไหมพอตามทันไหมเอ่ยพูดง่ายๆก็คือถ้าปริมาตรของแก๊ส มากความดันจะน้อยถ้าปริมาตรน้อยความดันจะมากนะคะจับ concept ของกฎของบอยให้ได้นะคะ โอเคนะ ตามทันไหมเอ่ย ก่อนอื่นสิ่งที่หนูจะต้องสังเกตด้วยคือปริมาตรและก็ความดันนะคะ ปริมาตร P คืออ่า P คือความดัน V คือปริมาตรนะคะหน่วยที่ใช้จะเป็นอะไรก็ได้โอเคไหม ถ้าจากความสัมพันธ์ที่บรอยเขาได้กล่าวไว้ว่าปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดันคุณครู จะนำมาเขียนความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงนะคะ คุณครูก็จะเขียนได้ว่าปริมาตรแปรผกผันกับความดันนะคะถ้าแปรผกผัน P จะเขียนอยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะโอเคตรงนี้คือ ที่บ่งบอกถึงความแปรผันนะคะ V แปรแปรผกผันกับความดันนะคะถ้าคุณครูอยากให้มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับคุณครูจะต้องทำยังไงลูกก็คือนำค่าคงที่มาคูณเข้านะคะเครื่องหมายตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วนะคะคุณครูก็จะได้ว่า V เท่ากับ K คูณหนึ่งส่วน P K ในที่นี้คืออะไร คือค่าคงที่ คำว่าค่าคงที่นี้คืออะไรคะลูก มันก็คือค่าตัวเลขนะลูก อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ว่าไปนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่ตัวเลขอ่าคือมันไม่ใช่ตัวแปรนะลูก มันเป็นตัวเลขนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็เอา K คูณเข้ากับหนึ่งส่วน P นะคะ ถ้า K คูณเข้ากับหนึ่งส่วน P เราก็จะได้ V เท่ากับ K ส่วน P จากนั้นครูย้าย P นะคะ โอ้โห sorry นะคะ เด็กน้อยนะคะ ขออภัยนะคะนิดนึงนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ โอเค อ่ะ ข้อมูลหาย สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะที่รัก โอเค เดี๋ยวมันกำลังจะมานะคะ เด็กๆใจเย็นๆค่ะ โอเค อ่าหนึ่ง V ก็จะได้ V เท่ากับ K ส่วน P นะคะ ถ้าคุณครูย้าย P ตัวนี้ ย้าย P ตัวนี้ขึ้นมาอยู่กับ V คุณครูก็จะได้ พี วี เท่ากับ K นะคะ ได้สมการนี้ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีหลายความดันนะคะ หลายปริมาตร เราก็จะได้เป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นะคะ ตรงนี้นะคะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง หรือเท่ากับถ้ามันมีสามก็ พี สาม วี สาม นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง พี เอ็น วี เอ็น นะคะ ซึ่งพวกนี้มันก็มีค่าเท่ากับค่า K นะคะ ดังนั้นอ่ะถ้าเราจะได้เราจะสร้างสูตรนะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาแค่สองสภาวะนะคะ คุณครูก็จะได้ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นะคะ อันนี้ก็คือสูตรที่ใช้ในกฎของบอย สูตรนี้จะใช้ตอนไหนนะคะ ใช้ที่ T คงที่ คำว่า T คงที่ในที่นี้ก็คือ T ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็น ยี่สิบห้า ก็เป็น ยี่สิบห้า ตลอด คงที่ตลอดนะคะ โอเค จากความสัมพันธ์เมื่อกี้นะคะ เรามาเทสความเข้าใจของเราก่อนนะคะว่าเราเข้าใจตรงไหมนะคะ สามารถทำโจทย์ได้ไหม เรามาลองลับสมองนะคะ ด้วยโจทย์ข้อนี้ค่ะ คุณครูบอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งหนัก สามสิบ กรัมนะคะ มีปริมาตร ยี่สิบ ลิตร ที่ความดัน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรของปรอทนะคะ อุณหภูมิคงที่นะคะ ในข้อนี้คุณครูบอกว่าอุณหภูมิคงที่ ถ้าเปลี่ยนความดันเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตรของปรอท แก๊สชนิดนี้จะมีปริมาตรเท่าใด หลักการนะคะ เวลาที่หนูทำโจทย์ หนูต้องอ่านก่อนนะคะลูกว่าโจทย์บอกอะไรและโจทย์ถามอะไรนะคะ ในข้อนี้ โจทย์บอกอะไรหนูมาคะ เรามาดูก่อน โจทย์บอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งหนัก สามสิบ กรัมนะคะ มีปริมาตร ยี่สิบ ลิตร ปริมาตรคุณครูให้ใช้เป็นสัญลักษณ์อะไรเอ่อ V วี หนึ่ง แต่เราเจอเป็นตัวแรกคุณครูให้ใช้เป็น วี หนึ่ง ก่อนนะคะ ที่ความดัน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรของปรอท คุณครูให้ตัวนี้เป็น พี หนึ่ง นะคะ การที่หนูระบุตัวแปรไปด้วย มันจะทำให้หนู เอ่อมองเห็นว่าโจทย์บอกอะไรมานะคะ อุณหภูมิคงที่ตรงนี้แหละลูกคือ keyword ของหนูที่จะช่วยในการว่าหนูควรจะใช้สูตรของใครนะคะ อ่ะก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนความดันเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ตรงนี้คุณครูให้เป็น P อะไรลูก พี สอง นะคะ ห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แก๊สชนิดนี้จะมีปริมาตรเท่าใด ก็คือเขาถามหาอะไรลูก ถามหา วี สอง ใช่ไหมคะ อ่ะ หลักการในการทำก็ง่ายๆเลย โอ้ โอเค วิธีทำนะคะ วิธีทำ ตัวนี้เราก็บอกว่าจากกฎ กฎของใครลูก จากกฎของบอยนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าคุณครู คุณครูรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นกฎของบอยก็ตรงนี้ไงลูก เขาบอกมาว่าอุณหภูมิคงที่นะคะ จากกฎของบอยถ้าอุณหภูมิคงที่สูตรที่ใช้ก็คือจะเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง นะคะ ตามทันไหมเอ่ยนะคะ สูตรนี้ที่เราจะใช้ใช้ได้กรณีไหน กรณีที่ T คงที่ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวคุณครูมาขอโน้ตตรงพื้นที่มุมซ้ายตรงนี้ โจทย์เขาบอกอะไรเรามา อ๋อ บอก V บอก V V ตรงนี้คุณครูให้เป็น วี หนึ่ง นะคะ วี หนึ่ง โจทย์บอกมาคือ ยี่สิบ ลิตรนะคะ คุณครูก็เขียนไว้ก่อนว่าปริมาตรที่ให้มาคือ ยี่สิบ ต่อไปความดัน ความดันตัวที่หนึ่งเขาบอกมาเท่าไหร่คะลูก หนึ่งร้อย มิลลิเมตรของประหลอด เขียนหน่วยไว้ด้วยทุกครั้งนะคะ ส่วน วี สอง รู้ไหมลูก วี สอง ไม่รู้คือสิ่งที่โจทย์ถามหา หนูก็ติดไว้เป็นตัวแปร วี สอง ไว้นะคะ ส่วน พี สอง แล้วลูก พี สอง โจทย์บอกมาไหม บอกมาตรงนี้ไงลูก คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรคะ มิลลิเมตรของประหลอด จากนั้น จากนั้นทำยังไง สูตรเราก็ได้แล้ว สูตรตรงนี้นะคะ ความดัน พี หนึ่ง รู้ วี หนึ่ง รู้ไหมลูก รู้ พี สอง รู้ไหมคะ รู้ หนูสามารถหาตัวแปรนี้ได้ไหมล่ะลูก หา วี สอง ได้ไหม ได้นะคะ หาได้ยังไง ก็โดยการให้หนูนะลูกนำตัวแปรพวกนี้มาแทนลงในสูตรนี้ แทนลงยังไงนะคะอ่ะเรามาดูคุณครูจะพาทำไปก่อนเนาะ พี หนึ่ง พี หนึ่ง คืออะไรลูก หนึ่งร้อย เขียนหน่วยไปด้วยนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรของประหลอดนะคะ โอเค วงเล็บให้หน่อย คูณกับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง คือ วี หนึ่ง คืออะไรคะ ยี่สิบ ลิตรนะคะ โอเคไหม อ่ะ พี สอง ล่ะลูก พี สอง เท่าไหร่ ห้าสิบ หนูก็เขียนไปสิลูก มิลลิเมตรของประหลอด คูณกับอะไรเอ่ย คูณกับ วี สอง อ้าว วี สอง ทำไมคุณครูไม่แทนตัวเลข ก็เขาให้หาไงลูก โอเคไหมคะ อ่ะ แล้วบางคนบอกว่า มาถึงตรงนี้ต้องทำยังไงเอ่ย ตอกติ๊กตอก หลักการเวลาเราแก้สมการที่เราต้องการหาคำตอบของตัวแปรนะคะ ให้หนูเอาตัวแปรไว้ฝั่งตัวแปร ตัวเลขย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกัน ในที่นี้นะคะ หนูต้องการรู้ตัวแปร วี สอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่หนูควรทำคือย้าย ห้าสิบ มา ถ้า ห้าสิบ ย้ายมาอีกฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ จากคูณอยู่ย้ายมาก็จะกลายเป็นหารนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียน หนึ่งร้อย ไว้ไว้ก่อนนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรของประหลอด คูณกับเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ ลิตรนะคะ ย้าย ห้าสิบ ลงมานะคะ จากคูณมันอยู่ด้านบนใช่ไหมลูก ถ้าย้ายมาอีกฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับ ย้ายมาอีกฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับ มันจะเป็นหารนะคะ หารเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ มิลลิเมตรของประหลอด โอเค แล้วเหลืออะไรคะ วี สอง นะคะ อ่า มาถึงตรงนี้ถึงบางอ้อหรือยัง โอเค เดี๋ยวเรามาตัดหน่วยกันก่อน เหตุผลที่คุณครูให้หนูเขียนหน่วยด้วยทุกครั้งนะคะ มันจะเป็นการเช็คได้ว่าหนูทำมาถูกทางไหม ถูกทางยังไง อ่ะ มิลลิเมตรของประหลอดเหมือนกันตัดกันได้ไหม ตัดกันได้ แล้วมันเหลืออะไรล่ะลูก เหลือหน่วยอะไร เหลือหน่วยลิตร ลิตรเป็นหน่วยของปริมาตรไหม เป็นนะคะ นั่นแสดงว่าโอเค หนูมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าหนูทำมาแล้ว เขาถามหาปริมาตรแต่ดันเหลือหน่วยมิลลิเมตรของประหลอด อย่างเงี้ยมาถูกทางไหมลูก ทำถูกไหม ไม่ถูกนะคะ โอเคไหมอ่ะ แต่ที่หนูตัดออกมา ตัดออกมาแล้วมันเหลือหน่วยลิตรแล้วนะคะ ก็แสดงว่าหนูทำถูกแล้ว ที่เหลือก็แค่คำนวณเลขคูณเลขง่ายๆนะคะ ห้าสิบหนึ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบสอง เป็น หนึ่งร้อยนะคะ สองคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ที่รัก ช่วยคุณครูหน่อย อ่า สี่สิบ หน่วยเป็นลิตร สุดท้าย answer ของเราก็จะได้ วี สอง เท่ากับ สี่สิบ ลิตรนั่นเอง โอเค ยากไหมเอ่ย พอทำได้ไหมคะ โอเค หากคนไหนสงสัยหรือต้องการถาม สามารถ สอบถามมาได้นะคะใน Facebook ของคุณครูนะคะ โอเคไหมคะ โอเค สำหรับ part แรกนะคะ ในส่วนนี้คุณครูจะขอจบไว้ตรง เรื่องของกฎของบอยนะคะ แล้ว ในหัวข้อถัดไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ